บูดี้ ยูโวโน กรรมการบริษัท PT บูมิเจโร ประเทศอินโดนีเซีย ต้องต่อสู้คดีที่บริษัทของเขา ถูกคนไทยกลุ่มหนึ่งหลอกลวงว่ามีโควต้าน้ำตาลทรายจำนวนมาก และเขาหลงเชื่อทำสัญญาซื้อขายไปกว่า 50,000 เมตริกตัน เป็นเงินกว่า 80 ล้านบาท เหตุเกิดเมื่อช่วงต้นปี 2548
What your expectation
Yes.
on the case that you encountered during the past 10 years? How you feeling? I don't know. What you're feeling and what your
Yeah, I feeling for the new government can help me for the can give the my opportunity can back the money because 10 years is a long ago, long time for the my money is from bank ya. One years is in Indonesia 9% the interest.
บูดี้และภรรยาโชคดีที่ได้คนไทยที่ตกเป็นผู้เสียหาย ถูกหลอกลวงซื้อขายน้ำตาลในลักษณะเดียวกัน ให้ความช่วยเหลือ เข้าร้องเรียนกับทีมข่าวถึงความล่าช้าของคดีที่เกิดขึ้น และเขาหวังให้รัฐบาลไทยให้ความช่วยเหลือ
และอีกอย่างคนต่างชาติเนี่ยเขามองเขาคงคิดว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนโกงโกงพวกเขาทำให้เขาเสียหาย พี่ชาย น้องชายใช่ไหม พี่ชายเขาเสียชีวิตตรอมใจตาย เขาก็ เนี่ยพ่อเขาอีกคนหนึ่ง
เพราะตอนแรกเขารับไม่ได้
อ่า
ว่าบูดี้ติดคุก
ที่คุกนี่ไง
ถูกยึดทรัพย์ด้วย
เห็นไหมเขาเดือดร้อนอะไรทุกอย่างไม่มีใครแบบ
ก็เหมือนสิงคโปร์อ่ะสิงคโปร์ถูกจับ
I with embassy the long time for the 2008 the every come to the Ayakan ya, no respond for the government in Thailand.
บูดดี้เล่าถึงความยากลำบากในการต่อสู้คดีของเขา โดยตั้งแต่เกิดเรื่องถูกฉ้อโกง เขาต้องบินไปกลับประเทศอินโดนีเซียมาประเทศไทยรวมกว่า 300 ครั้ง ระหว่างนั้นกลับพบความฉ้อฉลที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมของไทย
อายุความมันจะใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าผมจะดำเนินการฟ้องให้1,400,000 เหรียญเนี่ย ผมก็จะขอค่าใช้จ่ายจากเขา โดยดำเนินการ โดยผมจะ อยากได้ค่าใช้จ่ายของผมก่อนแล้ว
ก็ประมาณ5 ล้าน
เป็นให้ท่าน
ในช่วงเช้าวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ทีมข่าวได้นัดหมายบูดี้พร้อมทีมงาน ไปยื่นเอกสารหลักฐานทุจริตที่เขามีอยู่ เป็นคลิปภาพและเสียงค่อนข้างชัดเจนของอัยการคนหนึ่งที่เรียกรับผลประโยชน์ ให้กับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อดำเนินการตรวจสอบ นับเป็นเวลา 10 ปีเต็มที่ชายชาวอินโดนีเซียคนนี้ถูกฉ้อโกงเงินเกี่ยวกับการซื้อขายน้ำตาลไปกว่า 80 ล้านบาท มิหนำซ้ำยังถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐ เรียกรับผลประโยชน์ทำให้ในวันนี้เขาตัดสินใจเดินหน้าต่อสู้อีกครั้ง โดยนำเอกสารหลักฐานต่างๆ เข้ายื่นร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่ปปช.เพื่อดำเนินการ ต่อมาเวลาประมาณ 11 นาฬิกาได้มีเจ้าหน้าที่ปปช.มารับเรื่องร้องเรียน และรับปากว่าจะช่วยดำเนินการตามขั้นตอนให้ แต่ไม่ขอออกความเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้ยังไม่มีความชัดเจนในการตรวจสอบเรื่องร้องเรียน แต่บูดี้ยังมีความหวังที่จะเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้น
รู้สึก มีความผิดหวังมากแบบเขารู้สึกว่าเขาไว้ใจนะคะไว้ใจแล้วก็คนไทยเนี่ย จะให้เขาเพราะว่าเขารู้ว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยแบบว่าแบบทำด้านการติดต่อค้าขายก็อยากให้ความเป็นธรรมกับเขาอะค่ะเพราะว่าเขาก็ เป็นทุกข์มากมายอยู่แล้วคือล้มละลายค่ะโดนยึดทรัพย์โดนทั้งโดนจับก็บอกว่ามันพอแล้วสำหรับเขากว่าที่เขาจะยืนได้ตรงนี้
สำหรับคดีฉ้อโกงน้ำตาลยังมีผู้เสียหายอีกหลายรายที่กำลังดำเนินการเรียกร้องความเป็นธรรม ซึ่งแต่ละคดีต่างมีความยากลำบากแตกต่างกันไป และหลักฐานที่บูดี้นำมายื่นให้ปปช.ตรวจสอบความทุจริตก็อาจสะท้อนความเป็นไปของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยได้เป็นอย่างดี กันตินันท์คลังสมบัติถ่ายภาพ ณชยานันท์ทองเนียม ทีมข่าวอาชญากรรม รายงาน